โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเป็นแมตช์การแข่งขันที่กลับตาลปัตรเหลือเกิน ล่าสุดในลีกของญี่ปุ่นชัชชุอรเปลี่ยนเกมครับทำเอาญี่ปุ่นถึงกับช็อก ลงมาเซตที่2เนี่ยพังบล็อก แล้วก็พาทีมพลิกชนะได้สำเร็จ รวมไปถึงข่าวอัปเดตล่าสุดของเยอรมันก็มีการพูดถึงอย่างมากเกี่ยวกับพิมพิชยาครับที่ออกมาแย่งซีนผู้เล่นซุปตาของยุโรปทำเอาปั่นป่วนกันแล้วครับตอนนี้พังงาดขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแต่จะเป็นสถิติอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกาล่าสุดครับปิยนุชแป้นน้อยก็ยังพาแอตแลนตาเนี่ยเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับและตอนนี้ก็รั้งอันดับหนึ่งของลีกยาวๆครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่แต่ละลีกเนี่ยมีความเข้มข้นต่างกันมีความโดดเด่นต่างกันนะครับโดยในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับลีกของญี่ปุ่นลีกของเยอรมันและก็ลีกของสหรัฐอเมริกาแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยครับเพราะว่าเพิ่งแข่งกันไปจบแบบหมาดๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลีกของญี่ปุ่นนะครับลีกญี่ปุ่นเนี่ยสัปดาห์นี้ครับแข่งกันเพียงแค่4คู่เท่านั้นนะครับทีมที่ไม่ได้แข่งของสาวไทยเราก็มีอารามาเร่ของน้องยูฟ่า PFU ของทัดดาวกับน้องนุกนิกที่ไม่ได้แข่งขันนะครับนอกนั้นฮิเมจิกุมะครีนวิง NC เรดร็อกเก็ตหรือว่าคาริยาควินซี่เนี่ยยังลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์นี้นะครับแต่คู่ที่เราจะมาพูดถึงกันเลยก็คือคู่ของวิกตอเรียฮิเมจิครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันเกมที่แล้วเนี่ยเป็นชัชชุอรนะครับที่พาวิกตอเรียล้มยักษ์ล้มจ่าฝูงอย่างโอซาก้ามาเวลัสได้สำเร็จแล้วชัชชุอรเนี่ยก็คว้ารางวัล MVP ปาดหน้าไปแบบสวยงามนะครับซึ่งเกมนี้แน่นอนเลยครับการเจอกับริวาเร่เอสเตโมเนี่ยเอสเตโมครับเขาเป็นทีมอันดับกลางตารางแต่ว่าพอเล่นในบ้านแล้วมีจุดแข็งชัดเจนในเรื่องของการเล่นเกมรับเรื่องของการเล่นเกมรุกความเหนียวเนี่ยเอสเตโมก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้แต่ในส่วนของวิกตอเรียฮิเมจิครับการชนะเกมที่แล้วเนี่ยมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นเกมเยือนก็ตามซึ่งจจรโมกศรีครับก็นำทัพตบเท้าลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วรูปเกมเนี่ยบางครั้งบางคราวครับอาจจะทำให้แฟนๆเนี่ยผิดหวังกันอยู่บ้างเพราะเอสเตโมริวาเร่รู้สึกเหมือนจะตามจับบล็อกตามขุดตามที่ชัชชุอรอยู่ตลอดนะครับก็ไม่แปลกเพราะว่าเพิ่งได้รับรางวัล MVP แล้วก็ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องซึ่งเกมนี้ครับเซตแรกเนี่ยเอสเตโมก็ชนะไป 27-25 นะครับเปิดหัวเปิดเกมมาก็เป็นเอสเตโมแล้วครับเล่นในบ้านเขาของแรงอยู่แล้วเอาชนะไปก่อนหลังจากนั้น3เซตรวดครับก็เป็นฝั่งของวิกตอเรียฮิเมจิมาเอาคืนได้สำเร็จครับก็เซต2เอาชนะไป 26-24 เซต2เนี่ยชัชชุอรมีส่วนสำคัญอย่างมากถึงแม้ว่าจะได้ลงน้อยและก็โดนจี้หนักก็ตามนะครับในเซต3ก็ชนะไป 25-18 เซต4เนี่ยเหมือนโมเมนตัมเสียครับก็ชนะไป 25-15 คะแนน กลายเป็นฝั่งของฮิเมจิครับไล่แซงพลิกชนะไป 3-1 เซตซึ่งถ้าเกิดใครได้ดูลีกญี่ปุ่นบ่อยๆเนี่ยก็จะไม่แปลกใจเลยครับพอโมเมนตัมเสียปั๊บจะเสียไปทั้งทีมแล้วทีมไหนที่โมเมนตัมโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยจะเล่นดีแบบยาวๆ3เซตรวดแบบนี้เลยนะครับแล้วแต้มเนี่ยก็จะเริ่มห่างเข้าห่างเข้าลีกญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ครับแล้วสถิติหลังจบเกมครับของเกมนี้ก็ปรากฏว่าชัชชุอรที่โดนจี้โดนแบบกดดันหนักๆจากเอสเตโมริวาเร่เนี่ยลงเล่นไปเพียงแค่2เซตเท่านั้นนะครับก็คือเซตที่1กับเซตที่2ทำไปได้ทั้งหมดเนี่ย4คะแนนครับจากการบล็อกเนี่ยถึง2คะแนนแล้วก็จากการเสิร์ฟเนี่ย1คะแนนจากการโจมตีไม่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นสำหรับชัชชุอรเองโดยสถิติหลังจบเกมครับโดนเสิร์ฟจี้โดยเฉพาะการรับบอลแรกครับที่รับบอลไปทั้งหมดเนี่ย17 ครั้งลงเล่นเพียงแค่2เซตแต่ว่ารับบอลเยอะมากนะครับรับบอลไป17 ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นท็อป3ของทีมเลยแล้วที่เห็นได้ชัดก็คือความผิดพลาดในการรับบอลครับปกติชัชชุอรจะไม่รับบอลผิดพลาดขนาดนี้แต่ว่าเกมนี้ก็ผิดพลาดไปถึง9ครั้งและในส่วนของการโจมตีเนี่ยผิดพลาดไปทั้งหมด3ครั้งซึ่งถามว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีไหมก็ถือว่ายังไม่ใช่ช่วงพีคเต็มที่แต่ว่ามีส่วนสำคัญกับทีมมากๆโดยเฉพาะเซตที่2ครับเซตที่2เนี่ยเหมือนรูปเกมวิกตอเรียฮิเมจิครับจะแพ้อยู่แล้วเพราะว่าโดนขึ้นนำก่อน 23-21 คะแนนคือเหลือเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นเอเตโมริวาเร่ก็จะเบียดชนะไปได้ทันที 2-0 เซตแต่ไม่เป็นแบบนั้นครับโค้ชเองก็เลือกที่จะเปลี่ยนชัชชุอรครับลงมาในจังหวะที่โคตรกดดันต้องบอกว่าโคตรกดดันนะครับเพราะตามอยู่2คะแนนในช่วงท้ายเซตซึ่งพอลงมาแล้วชัชชุอรก็พลิกเกมแบบตะลึงเลยครับทั้งการจับบล็อกทั้งการตบที่หนักๆแรงๆจนทำแต้มให้ทีมเนี่ยตีเสมอได้สำเร็จแล้วหลังจากนั้นครับก็พลิกชนะไปเลยในเซตที่2นี่แหละครับถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้อยู่ฟอร์มดีที่สุดนะแต่พอได้โอกาสลงมาแล้วสร้างจุดเปลี่ยนให้กับทีมและก็สร้างความได้เปรียบเป็นอย่างมากจนปาดเอาชนะไปได้ก็ไม่แปลกที่เกมนี้จะโดนจี้หนักๆนะครับเพราะฝั่งของริวาเร่เนี่ยก็จับตามองอยู่แล้วส่วนผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของวิกตอเรียฮิเมจิครับก็มีอิโนอุเอะทำไป18คะแนนนะครับและก็ยังมีธนากะทำไป15คะแนนแล้วก็ส่งผลให้วิกตอเรียฮิเมจิครับยังรั้งอันดับที่5ของตารางนะครับตามหลังอันดับ1โอซาก้าเนี่ยถือว่าห่างเลย NEC Red Rocket ครับก็สามารถเอาชนะโอกายามะซีเก้าไป 3-0 เซตซึ่งอัจฉราพรคงยศไม่ได้ลงสนามนะครับไม่รู้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่านะแต่เท่าที่สืบหาข่าวมาเนี่ยยังไม่มีข่าวกับอัจฉราพรเลยนะครับซึ่งก็น่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือไม่ก็ไม่ฟิต แต่ว่ายังมีชื่อกับทีมอยู่แต่ไม่ได้ลงสนามเพียงแค่นั้น ผลการแข่งขันอื่นๆของสาวไทยเราครับกุมมะกรีนวิงก็ไปแพ้ไซตามะ 3-0 หรือว่าคาริยาควินซี่ครับเจอกับโอซาก้ามาเวลัสเนี่ยรูปเกมณปัจจุบันครับก็ยังเป็นรองอยู่โดนนำอยู่ 2-0 เซตหัตถยาบำรุงสุขได้โอกาสลงสนามด้วยนะครับในลีกของญี่ปุ่นตอนนี้ก็ถือว่าน่าลุ้นน่าเชียร์โดยเฉพาะฟอร์มส่วนตัวของสาวไทยเราเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาตามกันต่อครับในวันพรุ่งนี้ก็จะแข่งขันเพียงแค่4คู่เหมือนเดิมยังไงก็มารอตามกันได้นะครับส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้และก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือพิมพิชยานะครับในเกมล่าสุดกับการแข่งขันวอลเลย์บอลแชมเปี้ยนลีกของทวีปยุโรปเนี่ยเล่นทำเอาเยอรมันปั่นป่วนเลยครับอัปเดตสถิติออกมาแล้วเรียกว่าแย่งซีนตัวหลักแย่งซีนซุปตาอย่างอีโกนูในเกมที่ผ่านมาครับผมก็ได้รายงานไปแล้วกับพามเบิร์กเชวรินต้นสกัดของพิมพิชยาต้องเจอกับมิลาโนเป็นต้นสกัดของอิโกนูซุปตาของโลกนะครับอิโกนูเนี่ยคว้ารางวัลยอดเยี่ยมมามากมายในปีที่แล้วโดยการเจอกันครับผลงานในขันก็เป็นไปตามคาดเชวรินเนี่ยแพ้ไปแบบขาดยับยับ 3-0 เซตแต่สิ่งที่แพ้นั้นมีข้อดีขึ้นมาก็คือสาวไทยเราอย่างตัวของบีมเองครับทำงานได้ดีมากๆในเกมนี้ล่าสุดเปิดสถิติออกมาก็ต้องร้องว้าวกันเลยครับเมื่อควีนบีมของเราครับติด top attacker ซึ่งเป็นผู้เล่นที่โจมตีดีที่สุดของเกมนั้นเกมที่เจอกับซุปตาของโลกบีมครองอันดับหนึ่งนะครับโอ้โหถือว่าผลงานดีมากๆซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่สถิติเดียวยังมีอีกสถิติหนึ่งก็คือผู้เล่น top score ครับผลก็ปรากฏว่าพิมพิชยาอยู่อันดับที่3ของเกมตามหลังแอนนาสเมิร์กตามหลังเฮเลนาคาซาอุสจากฝรั่งเศสนะครับก็มี THA วงเล็บประเทศไทยของเราด้วยส่วนอีกสถิติหนึ่งนะครับที่ยังโดดเด่นร้อนแรงและก็เป็น signature ของการมาเล่นลีกของยุโรปนั่นก็คือสถิติการ reception ก็คือการรับบอลอยู่อันดับที่2ตามหลังเลนาโกรเซอร์ครับที่รับบอลไปทั้งหมดเนี่ย5ครั้งส่วนบีมรับบอลไปทั้งหมดเนี่ย4ครั้งแซงหน้าลิเบโรของพาเบิร์กเชเวรินด้วยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ร้อนแรงโดดเด่นรวมไปถึงเพจหลักเพจใหญ่ของ CEV หรือว่าวอลเลย์บอลบุนเดสลีกาและก็แชมเปี้ยนลีกของยุโรปเนี่ยออกมาคัดช็อตเด็ดการตี3เมตรกลางของบีมเลยครับว่าตี3เมตรกลางได้น่าเหลือเชื่อจริงๆปกติบอล3เมตรกลางของเชเวรินเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงแต่พอบีมมาบีมตีได้เพื่อนก็ยกให้คนเดียวเลยนะครับอีกคนนึงก็เป็นเดน่าเกเซอร์ที่ตีได้แต่ก็เหมือนตีไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่เป็นบีมที่ตีชัวร์มากกว่าไม่งั้นสื่อระดับโลกสื่อระดับยุโรปเนี่ยไม่คัดช็อตเด็ดแบบนี้มาแน่นอนอย่างที่เห็นในคลิปกันเลยนะครับในลีกของเยอรมันตอนนี้ก็เรียกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับทีมของบีมอย่างพาเบิร์กเชเวรินยังครองอันดับ1ของตารางครับในเกมต่อไปจะไปพบกับเดสเนอร์นะครับยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้กับลีกของเยอรมัน ที่ตอนนี้ปั่นป่วนเหลือเกินและมาปิดท้ายกันที่อีกลีกหนึ่งครับมาพูดถึงลีกของสหรัฐอเมริกากันบ้างกับเกมล่าสุดของแอตแลนตาครับต้นสังกัดของปิยนุชแป้นน้อยที่บอกเลยว่าหืดจับเหลือเกินต้องโคจรมาเจอกับแมดิสันทีมอันดับสุดท้ายของตารางนะครับแต่ว่าหืดจับเพราะว่ากว่าจะชนะได้เนี่ยก็ต้องเล่นถึง5เซตนะครับเซตแรกเนี่ยเอาชนะไปแบบสบายๆนะ25 15 25 21แต่พออีก2เซตหลังถัดมาครับกลายเป็นแมดิสันเนี่ยโชว์ฟอร์มร้อนแรงเล่นในบ้านด้วยครับเบียดเอาชนะไป25 23ทั้ง2เซตเลยต้องมาลุ้นกัน1เซตที่5ครับสุดท้ายเป็นแอตแลนตาที่ยังปราบปรามได้สำเร็จชนะไป15-7 คะแนนเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าจะติดประมาทนะครับไม่อย่างนั้นแต้มอาจจะไม่เป็นแบบนี้โดยในส่วนของสถิติปิยนุชนะครับในเกมนี้เนี่ยก็สามารถรับบอลได้13 ครั้งผิดพลาดไปแค่2ครั้งมีสถิติการรับบอลเนี่ย 53.8% เป็น top 3 ของทีมนะครับและก็การ defense บอลการขุดบอลครับปิยนุชขุดบอลได้มากถึง15 ครั้งในเกมนี้นะครับและก็มีเปอร์เซ็นต์การขุดบอลเนี่ย 88.2% ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ขุดบอลได้มากที่สุดตั้งแต่เล่นในลีกของสหรัฐอเมริกามาเลยครับสำหรับปิยนุชแป้นน้อยนะเพราะว่าการ defense บอล 88.2% เนี่ยถ้าเกิดใครไม่เหนียวจริงๆโอ้โห defense ยากซึ่งก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในการจ่ายบอลของปิยนุชในลีกครับตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ top 2 ของอเมริกานะครับตามหลังเคลซี่คุกโดยมีประสิทธิภาพอยู่ที่ 2.56% และเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลที่ดีเนี่ยก็ยังเป็นปิยนุชนะครับที่ผ่านบอลดีถึง 54.2% ยังถือว่าไว้ใจได้มากๆตอนนี้ LOVB Atlanta เนี่ยยังมีลุ้นที่จะคว้าแชมป์เหมือนกันเพราะว่าแข่งไปเนี่ยแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับนอกนั้นชนะรวดทิ้งห่างอันดับ2อย่างฮูสตันอันดับ3อย่างโอมาฮาเนี่ยขาดลอยยับเลยครับโอกาสที่จะพังอาจแชมป์กับฤดูกาลนี้มีสูงมากๆเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะครับกับฟอร์มของสาวไทยเราที่โดดเด่นขึ้นมาเหนือคำบรรยายเหนือจินตนาการครับเรียกว่ามหัศจรรย์เลยก็ได้ทั้งลีกญี่ปุ่นลีกยุโรปลีกอเมริกาฟอร์มดีกันทุกคนผลงานดีและมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์สูงอย่างออร์แลนโดของพรพันธ์เนี่ยตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาอยู่ top 2นะครับของลีกอเมริกาอย่างโปรวอลเลย์บอลโอ้โหตอนนี้ผลงานเป็นที่ประจักษ์มากๆซึ่งก็ยังต้องตามดูกันแบบต่อเนื่องนะครับให้กำลังใจสาวไทยไปด้วยกันเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย